โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซน Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าในวันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวตัวละครหรือว่ามาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ประเด็นเรื่อง masesq มาสักหน่อยละกันนะครับ โดยที่ใครได้ติดตาม masesq ก็จะได้รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าประเด็น เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ โดยที่คลิปวิดีโอของ masesq คลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะ ก็คือจะเป็นคลิปที่มีชื่อว่า อาร์ ไอ พี Bleach Immortal Soul ก็คือจะเป็นปกคลิปนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาคลิปที่ได้ปล่อยออกมานี้นะครับ คือจะเป็นเกี่ยวกับ masesq กำลังเล่นข้ามเซิร์ฟอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆง่ายๆให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ คือมันเกิดดราม่า สองอันขึ้นมาที่ผมใช้คำว่าทำให้ masesq เลิกเล่นเกมนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะก็สำหรับดราม่าแรกนะครับคือจะเป็นเกี่ยวกับข้ามเซิร์ฟที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ถามว่ามันเป็นดราม่ายังไงนะครับ โดยที่เกมน่ะจะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่าประลองข้ามเซิร์ฟบางคนก็น่าจะรู้จักมันดีอยู่แล้วเพราะมันมีมาหลายรอบแล้วนะครับ และ masesq เขาจะเป็นหนึ่งในคนที่จะมาตีช่วง รอบสุดท้ายนะก็คือก่อนที่มันจะรีลีกในวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับประเด็นนี้มันจะเกิดขึ้นโดยที่ว่า masesq เขาจะเป็นคนที่ไม่ขึ้นลีกก่อนคนอื่นคือ หรือจะขึ้นก่อนอะไรประมาณนี้แต่คือเขาจะเปิดโอกาสให้คนอื่นขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าวันแรกเออไอ้ตรงเนี้ยเข้ามาข้ามเซิร์ฟเข้ามานะ masesq เขาอาจจะยังไม่ตีนะครับคือให้คนอื่นได้ขึ้นไปลีกราชันเพื่อไปรับของรางวัลอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยตามขึ้นไปที่หลังนะ และเขาก็ได้ทำการเออไล่เข้ามาเล่นเกมช่วงประมาณสองชั่วโมงก่อนที่เกมจะรีลีกนะครับ ก็ยังเล่นได้ปกตินะ แต่พอถึงช่วงเวลาประมาณสิบนาทีสุดท้ายนะครับที่ masesq เขาได้พูดเลยว่า ตัวเขาน่ะสามารถใช้สิบนาทีเนี่ยในการเล่นได้หลายรอบพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าทางเกม BLEACH ดัน ตัดหน้าทำให้ข้ามเซิร์ฟมันปิดทันทีเลยนะครับ คือแบบเหมือนเป็นการยุติข้ามเซิร์ฟก่อนที่จะถึงเวลา reset จริงๆนะคือแบบว่าปิดก่อนเวลาเลยนะครับ นั่นเองนะ masesq เขาใช้คำว่าเขาน่าจะเสียความรู้สึกพอสมควรเลยนะครับ คือกำลังเล่นๆอยู่ดีๆกิจกรรมก็หายไปโดยที่ว่าเขาได้ตั้งเวลาไว้แล้วนะคือเขาตั้งเวลาแจ้งเตือนของเขาไว้ก่อนที่เขาจะมาเล่นอีกนะครับ และหลังจากนั้นเขาก็ได้พูดไว้ว่า ถ้าพวกคุณจะมาให้ความเคารพในการเล่นของผู้เล่นนะตอนนี้คุณก็อย่าหวังว่าจะได้เงินจากผู้เล่นและได้เวลาจากผู้เล่นอย่างพวกผมอีกต่อไปเลยนะครับ นี่นะบอกเลยนะครับว่าคำพูดนี้นี่คือจะทำให้วงการเกมนี่คือสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวนะสำหรับเกม Bleach Immortal Soul นะครับ อ่าก็สำหรับประเด็นแรกคือจะเป็นประเด็นโดยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมสรุปย่อๆมาให้แล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูประเด็นแบบเต็มๆที่ masesq เขาออกมาพูดเองก็เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปที่เขาออกมาพูดให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ประเด็นต่อมานะครับ คือจะเป็นเกี่ยวกับตู้ Soul Box หรือว่าตู้อาวุธนั่นเองนะครับ ก็คือประมาณสามวันที่แล้วนี่นะครับเขาได้ออกมาทำคลิปนะ คือสำหรับใครที่ได้เล่นเกม BLEACH ก็จะรู้ดีนะว่าช่วงก่อนที่ตัวละครจะมาจะมีการนำตู้อาวุธเข้ามาแทรกเพื่อให้แบบคนที่เก็บไม่ทันได้เก็บย้อนหลังนั่นเองนะครับ แต่พอเกมได้ผ่านมาหนึ่งปีก็ได้มีตัวละครใหม่ๆออกมาอย่างมากนะครับ แล้วเกมก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับพวกอาวุธวิญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้แต่ว่าประเด็นมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าตู้อาวุธที่ได้เข้ามามันมีความน่าเกลียดอย่างมากนะครับ โดยที่ตู้ที่ได้เข้ามาจะเป็นตู้ส่วนของอุราฮาระแล้วก็ซันเงสึแก่นะครับ ไม่ใช่ซันเงสึหนุ่มด้วยนะ เป็นซันเงสึแก่กับอุราฮาระ โดยที่สองตัวนี้เราสามารถเอาได้จากตรงนี้นะคือเนี่ย ใครที่ได้แรกก็จะรู้ดีนะว่าตรงนี้มันสามารถเอาเศษของซันเงสึกับเศษของอุราฮาระได้นะครับนี่นะทุกคนนี่นะสามารถเอาจากตรงนี้ได้อ่าและสำหรับอาวุธที่ผ่านมานี้นะครับคือจะเป็นอาวุธเฉพาะของมัน เราก็จะสามารถเก็บได้จากการเติมเงินหรือว่าเอาจากกล่องแดงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โดยที่ masesq เขาก็ได้พูดเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำออกมาช่วงหกเดือนที่ผ่านมา มันจะค่อนข้างจะโอเคกว่านี้นะ แต่คุณดันมาทำช่วงเวลานี้ที่เกมมันเปิดมาปีกว่าๆแล้ว มันส่อถึงความมักง่ายของพวกคุณนะครับทำให้รู้ได้เลยว่าคุณอ่ะไม่ได้มีความใส่ใจในผู้เล่นอีกต่อไปแล้ว และเขาก็ได้พูดไว้อีกนะครับว่าตู้เนี้ยมันค่อนข้างจะมีความห่วยแตกอย่างมาก และไม่คิดเลยว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้ที่ Soul Box หรือว่าตู้อาวุธ จะห่วยแตกได้ขนาดนี้นะครับ masesq ก็ได้พูดไว้นะ แม่ใช้คำว่าคำพูดนี้นี่คือแบบจุกกันเลยทีเดียวนะคือส่อถึงความเกียจค้านของทางทีมงานที่ได้มีการอัปเดตเอาตู้เข้ามานะครับ และ masesq เขาก็ยังได้ทิ้งท้ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ว่า ตัวของผมนั้นยังเข้ามาเช็คอินเกมปกติทำภารกิจปกติ แต่อาจจะไม่ได้มีการเติมเงินและสนับสนุนเกมอีกต่อไป เพื่อที่เขาจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงของเกมนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับการทำอย่างนี้ อย่างไรบ้างนะก็คือการกระทำครั้งเนี้ยเกมอ่ะจะออกมารับผิดชอบบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะแค่ส่งชดเชยแค่นั้นไปนะโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยนและให้ความรับผิดชอบกับการกระทำในครั้งนี้นะครับ และแค่นั้นไม่พอนะ masesq เขาก็ยังทำการเปิดกราฟรายได้ของเกม BLEACH ให้ทุกคนดูอีกนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำรูปจากช่อง masesq มาประกอบในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะขออนุญาต masesq ก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตให้ก็แล้วกัน โอเคนะสำหรับรูปแรกนะคือจะเป็นรูปเกี่ยวกับเกม Bleach Immortal Soul นะคือจะเป็น BLEACH ของเซิร์ฟ Global เนี่ยที่มีดราม่าที่เกิดขึ้นนะ โดยที่ masesq เขาได้บอกไว้ว่าเกม BLEACH น่ะมีรายได้อยู่แค่หนึ่งแสนดอลลาร์เท่านั้นนะครับ คือยอดมันตกมากๆนะจากการที่เกมได้เปิดแรกๆคือแบบยอดลงแบบฮวบฮวบเลยนะครับทุกคนลองดูกราฟสีแดงๆนะครับนั่นก็คือยอดผู้เล่นที่หายไปนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าเอ่อดราม่านี้ได้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวสำหรับไอ้เจ้าข้ามเซิร์ฟนะคือมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเลยทำให้ผู้เล่นบางส่วนนี่คือเกิดความไม่พอใจแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับ แล้วพอเทียบกับเกมอื่นๆอย่างเช่นเกม One Punch Man กับเกม Bleach Bleach Soul นะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิด One Punch Man ให้ดูก่อนแล้วกันนะสำหรับเกม Bleach เออ <laughs> ไม่ใช่สำหรับเกม One Punch Man นะเมื่อเทียบกับเกม Bleach แล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า One Punch Man เนี่ยจะมีการใช้เงินมากกว่าเกม Bleach ถึง หนึ่งแสนดอลลาร์เลยนะครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบหกล้านเออประมาณสามล้านหกอ่ะขออภัย ก็คือใช้คำว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างจะมหาศาลพอสมควรเลยนะครับ และผู้คนก็น่าจะรู้ดีนะว่าเกม One Punch Man อ่ะหนึ่งตัวละครนี่จะใช้เงินหลักหมื่นเกือบถึงหลักแสนบาทในการทำหนึ่งตัวให้สุดแล้วก็เก่งนะคือใช้คำว่ามันค่อนข้างจะเสียเงินเยอะกว่าเกม Bleach Immortal Soul หรือว่า Bleach Eternal Soul อีกนะครับแต่ว่า รายได้กลับมากกว่าเกม Bleach ทั้งที่ผู้เล่น ในเกม One Punch Man อาจจะมีคนที่แบบไม่ได้เติมหนักเติมอะไรเยอะเป็นแบบส่วนมากนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงน้อยถึงกลางนะครับแต่ว่าเกม Bleach เนี่ยจะมีอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ นั่นเองนะก็คือใช้คำว่าจะทำให้แบบเห็นผลชัดเจนนะครับว่าการใส่ใจผู้เล่นแล้วก็ระบบเกมเนี่ยมีความสำคัญต่อเกมอย่างมากนะไม่ใช่แค่เพียงแค่การทำตัวละครหรือว่าการทำให้ทีมเราเก่งโดยใช้เงินนะครับ และเขาก็ยังเปิดให้ดูอีกเกมนึงก็คือจะเป็นเกม Bleach Brave Soul ใช่ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือจะเป็นเกมนี้เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับจะเป็นเกม สาม ดี นั่นเองนะแหม สาม ดี ลิ้นพันด้วย อ่าไม่เป็นไร ก็สำหรับเกมนี้นะครับคือใช้คำว่าเปิดมาแล้วเจ็ดปีนะครับใช่ไหมอ่ะใช่แหละ อ่ะเปิดมาแล้วเจ็ดปีนะครับคือจะมียอดยังอยู่ที่เจ็ด เออเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยยังมียอดคงที่อยู่ที่สี่แสนดอลลาร์นะครับคือใช้คำว่ามันมากกว่าเกมเปิดใหม่อย่างเกม Bleach Immortal Soul อีกนะ ในที่เกมเกมที่เปิดใหม่เนี่ยใช้คำว่ามันค่อนข้างจะได้เงินเยอะพอสมควรนะถ้าเกิดมันฮิตจริงๆจากพวกนิยายหรือว่าจาก มังงะหรืออนิเมะดังๆนะแต่ว่าเกม Bleach Immortal Soul เนี่ย รายได้อยู่ดีๆก็ตกฮวบลงไปเนื่องจากความรับผิดชอบของทางแอดมินที่มีน้อยจนเกินไปแล้วก็ความไม่ใส่ใจในผู้เล่นเหมือนกับช่วงที่เปิดแรกๆนะทำให้ ราคามันตกลงแบบฮวบฮาบฮวบฮาบเลยนะเหลือเพียงแค่หนึ่งแสนดอลลาร์เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วมาเซฟเขาก็ได้พูดไว้ อีกนะครับว่าถ้าเกิดว่ายังไม่รู้จักใส่ใจอีกผมก็คงจะต้องได้จากไปอย่างไม่กลับมาโดยแท้นะครับอ่า นี่นะก็คือจะเป็นประเด็นดราม่าที่ผมได้นำมาสรุปให้ทุกคนฟังในวันนี้นะอาจจะมีการใส่อารมณ์จากผมเข้าไปด้วยหนึ่งคนนะเนื่องจากว่าผมก็เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับมาเซฟนะว่ามันน่าเกลียดและไม่มีความใส่ใจด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแอดมินไทยได้มาดูคลิปนี้หรือว่าเป็นดูคลิปของมาเซฟนะก็ขอเตือนไว้หน่อยนะว่าอย่าทำแบบนี้กับเซิร์ฟไทยนะเพราะว่า คนไทยไม่เหมือนต่างชาตินะต่างชาติเขาอาจจะแค่แบบออกมาตักเตือนนะแต่คนไทยนี่คือด่าลามยันเพจเลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ละกันนะถ้าเกิดว่ามีประเด็นดราม่าอะไรอัปเดตขึ้นมาอีกผมก็จะนำมาทำให้ทุกคนก็แล้วกันนะสำหรับใครที่รักกันชอบกันนะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายสวัสดี